ก่อนอื่นเนี่ยนะคะขอ แสดงความยินดีขอกรี๊ดขอมีความสุขสักหน่อยหนึ่งกับข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมคะน้องแบมแบม คัมแบ็คแล้วนะคุณผู้ชมแต่ คัมแบ็คในครั้งนี้ต้องบอกว่า คัมแบ็คมาหลายครั้งแล้วนะแต่ครั้งนี้พิเศษและยิ่งใหญ่อลังการมากกว่าเดิมเป็นการปล่อยภาพเป็นการปล่อยความพิเศษออกมาให้กับเราได้เห็นค่ะคุณผู้ชมจนกลายเป็นการขึ้นเทรนด์ X ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับแบมแบมนะคุณผู้ชม คัมแบ็คขึ้นเทรนด์BAMESIS นะฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรียกกันง่ายๆเลยก็คือแบมแบมเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะแต่เราจะมาถอดรหัสคำนี้กันนะฮะ BAMESIS เนี่ยนะฮะเป็นคำผสมของแบมแบมและเจเนซิสค่ะคุณผู้ชมซึ่งหมายถึงต้นกำเนิดและเป็นความหมายของโลกที่แบมแบมเนี่ยสร้างขึ้น เขามาจากต่างประเทศนะตั้งแต่วัยเยาว์ตั้งแต่เป็นเด็กเลยและก็กลายมาเป็นศิลปินเคป๊อปที่ประสบความสำเร็จนี่คืออัลบั้มที่แสดงออกทางดนตรีถึงตัวตนของแบมแบมที่เติบโตขึ้นอย่างเงียบๆในพื้นที่ใหม่นะฮะที่เรียกว่าแบมมาฟิก BAMESIS นะฮะเล็กซี่อ่านผิดกราบขออภัยด้วยเพราะว่าเป็นคำมาใหม่ล่าสุดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นการคัมแบ็กในครั้งนี้เนี่ยฤกษ์งามยามดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นมินิอัลบั้มของแบมแบมเนี่ยนะฮะที่จะถูกปล่อยออกมาในวันที่ 8 เดือน 8 หรือว่า 8 สิงหานี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะทำให้กับพวกเราได้เห็นถึงพัฒนาการทางด้านดนตรีของน้องแบมแบม การเติบโต การเก่งมากยิ่งขึ้นนะคะรวมไปถึง ดนตรี performance ต่างๆการเต้นการร้องการโชว์หรือการให้เราได้เห็นถึงความสามารถของน้องได้อย่างเต็มที่ในซิงเกิลนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะรวมไปถึงค่ะในโปรเจกต์นี้นะคะมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่เราจะได้เห็นกันอย่างแน่นอนและที่สำคัญไปมากกว่านั้นอย่างที่บอกว่าเทรนด์ X ค่ะคุณผู้ชมค่ะขึ้นอันดับหนึ่งของโลกนะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเพราะอะไรคุณผู้ชมแฟนคลับของน้องแบมแบมเนี่ยเขามีอยู่ทั่วโลก เขาก็ต่างเฝ้ารอคอย ผลงานต่างๆของแบมแบมว่าแบมแบมจะมีโปรเจกต์อะไรแบมแบมจะมีซิงเกิลอะไรแบมแบมจะมีมินิอัลบั้มอะไรและในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นมินิอัลบั้ม ที่ 3 ในอัลบั้มนี้นะฮะอย่างที่บอกว่าความพิเศษ ยังคงความพิเศษอีกมากมายที่เราจะได้เห็นกันอย่างแน่นอนดูในเรื่องของคอนเซปต์กันก่อนคุณผู้ชมคะเรื่องของการปล่อยภาพออกมา สีอลังการสีแดงนะปล่อยความเป็น ความยิ่งใหญ่อลังการออกมานี่คุณผู้ชมและน้องแบมเนี่ยนะฮะปล่อยมาเป็นในลักษณะแบบนี้นะฮะให้เห็นถึงพื้นที่ความเป็นแบมแบมมากยิ่งขึ้นจุดกำเนิดการนั่งบนเก้าอี้สีเงินแบบนี้คุณผู้ชมมันคือความยิ่งใหญ่และมองเข้ามาหาคนฟังมองเข้ามาหาแฟนๆนะฮะทำให้ได้เห็นถึงพลังอันแกร่กล้าของน้องแบมแบมรวมไปถึงตัวหนังสือคุณผู้ชมฟอนต์ต่างๆนะเขามีความทุกอย่างเขามีความหมายหมดนะรวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมขาเดี๋ยวเราจะได้เห็นอีกหลากหลายเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนะฮะเรียกว่าเป็นการกำเนิด เขาเรียกว่าพื้นที่ใหม่นะฮะเป็นพื้นที่ของน้องแบมแบมกับการเติบโตการก้าวเดินในวงการเพลงกับการก้าวเดินจากเด็กน้อยคนหนึ่งนะฮะแล้วมาเติบโตในวงการเคป๊อปหลังจากนั้นค่ะเราก็จะได้เห็นความสามารถและพัฒนาการของเด็กคนนี้นะฮะก็รอเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องเนี่ยจะปล่อยมาเรื่อยๆอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นภาพนะไม่ว่าจะเป็นคลิปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงเราจะได้เห็นจะได้ชมจะได้ฟังนะฮะแบบเต็มรูปแบบ เร็วๆนี้อย่างแน่นอนเอาเป็นว่าแบมแบมไม่เคยทำให้ใครผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ